กิจนะครับพี่ตู่ดูอยู่หน้าจอหรือเปล่าครับขณะนี้ อ่ะ
ในขณะที
ส่วนสูงจะมีปัญหาหรือเปล่าคุณเดชา
่ โอ้โหสูงกว่ากันเยอะเลยครับเพราะว่าในลายของโตเรปอฟนี่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรซ้อมอยู่ในค่ายศิษย์พ่อเหล็กครับที่พัทยานะครับ ชกมาเจ็ดสิบแปดไฟต์ชนะห้าสิบสองแพ้ยี่สิบห้าแล้วก็เสมอหนึ่งเป็นแชมเปี้ยนของอุซเบกิสถานครับ
อ่ะติดตามนะครับธินกรณพัทลุงนะครับรายนี้ สูงก็ต้องโหลดให้เตี้ยเป็นรถซิ่งแหละครับคุณเดชาเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมอวตารในประเภทไม่มีเกียร์ถอยหลังอยู่แล้ว ไอ้ที่ฟันหักนั้นไม่ได้โดนหมัดนะ
ไปโดนอะไรฮะ
อ่าแมงกินฟัน
โอ้โห อ้าว
รายนี้ไม่ผิดหวังแพ้ชนะไม่รู้สนุกแน่นอนครับอวตาร
โตริปอฟครับเดินกดดันเข้าหาครับจิ้มหมัดแย่เข้าไป อวตารต้องตั้งรับให้ดี
คุณไพโรจน์ทุ่งทองสวนลุมในบาซ่าคันไม้คันมือแล้วครับ
นะอยากแจก
อยากจะควักอีกสักหมื่นหนึ่ง
อ่า
โอเอ็มจี อีกหมื่นหนึ่งครับดูเดือดเอาว่าไปครับ นักมวยมีหน้าที่ต่อยให้สนุกผู้บริหารมีรางวัลนี้ไม่เกี่ยวค่าตัวครับ
อืม
ไปถามนักมวยแล้วคุณเดชา
ไม่เกี่ยวใช่ไหมอ้าว
มวยสามยกที่จ่ายแพงที่สุดรายการนี้ รายการนี้คุณเดชา
ของจริงครับของเราที่แจกจริง
เอาละครับต้องฝ่าดงแข้งดงหมัดเข้าไปก่อนครับถ้าจะเป็นพระเอกอวตาร ชื่อดุดันแต่ชื่อเล่นน่ารักนะ
น่าชื่ออะไรฮะชื่อ
ดูไหมนิดหน่อย
โอ้โห
น้องนิดหน่อยแม่
โอ้โห เอาละครับเข้ามาประกบในนี่เห็นชัดเจนครับว่าเล็กใหญ่ต่างกันขนาดไหน
เจอผมในห้องน้ำนี่ทักผมก่อนเลยครับนี่ครับลูกศิษย์ลูกสาวของพี่ตู่นะครับ
อ่า อ่าฮะ
นักมวยสาวสวยอย่าไปล้อเล่นนะลูกสาวพ่อตู่นี่แข้งหนักนะ
นี่แหละครับ อืม น่าน่านะ
ต่อหมอสีกันหนูครับแถวเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนู่นแหละครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณคุณเถลิงด้วยนะครับสนับสนุนกรรมการมาอาจารย์ปิยะเหลงสุดใจเสี่ยหมีด้วยนะครับคุณธีรยุทธ์หอประเสริฐกิจ
อ่า วันนี้ อ้าว วันนี้นี่ที่มุมของอวตารครับมีน้องตองครับจากฝูงตอหมอสีคนสวยมวยสยามนะครับ
ลองไหมล่ะ เอาเบอร์โทรแล้วเอาแข้ง
น่า
เอาเบอร์โทรแล้วเอาแข้งแข้งของตองไม่ธรรมดาครับ
<laughs> เออนั่นน่ะสินะครับ
เอาครับเจาะหน้าขาแล้วคุณเดชา
มี นะครับเข้ามาประกบใน
เจาะหน้าขาก่อนครับ
อือหือ
อยู่ได้อยู่ไปครับมาโซแบก
นี่นะครับน้องตองครับจากฝูงตอหมอสีครับคนสวยมวยสยามคนนี้แหละครับ
นี่ครับ นักมวยนะนักมวยนะนักมวยนะอย่าไปล้อเล่นนะแข้งหนักนะลูกสาวพ่อตู่
นี่แหละฮะ เอ อ
เอาครับอวตารจะเจาะเวลาหาอดีตได้หรือไม่
ดูครับชกต้องละเอียดเลยครับรัดในตี
ลงทุนแล้วลงทุนห้าบาท
อ่า
ไม่ใช่ตัดขาดประกาศรักสองเรานะเออลงทุนห้าบาทต้องคว้าใน
<laughs> โอ้โหนะครับ
ตีหน้าขาเข้าไปก่อน
มาประเภทสูงยาวแบบนี้นี่มันต้องโหลดให้ตัวเท่ากันนะเอ้า
เออ ผมไปได้หมดแหละคุณเดชาจะเอาลูกทุ่งหรือเพื่อชีวิตผมไปได้หมด
นั่นเลยนะโอ้ครับ
แฟนคลับอาจารย์มารีวน่าอยู่แล้วอาจารย์ไข่
อื ม
อาจารย์ธนิตอยู่แล้วครับ ไม่เหนื่อยหน่อยครับวันนี้อวตารต้องเขย่งครับ
นะฮะ
คนเตี้ยมีความต้องการสูงคุณเดชา
นั่นดู
ไม่ใช่เรื่องทะลึ่งนะ
อ่า
ต้องการสูงหมายถึงว่าเตะสูงต่อยโอ้
โอ้ย
ย ตีตีห้องเครื่องไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อื ม
เป็นไปได้หมดนะครับคนหนึ่งเตี้ยคนหนึ่งสูงไม่เป็นไรครับขอกันกินมากกว่านี้